สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาดูรถที่มีความประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกแบรนด์หนึ่งเลยนะคะเป็น Honda City 1.0S นะคะ เป็นเครื่องยนต์ turbo นะคะ ราคาคันนี้ป้ายแดงขายอยู่ที่ 599,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 399,000 บาทเองนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000 เลย ใครที่หารถราคาประหยัดประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันเก๋แนะนำเลยนะคะสำหรับ Honda City 1.0S คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 โลลิตรเลยนะคะ ยิ่งใช้ในกรุงเทพนะคะ คันนี้เหมาะมากๆ เพราะว่าหาที่จอดรถง่ายๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ช่วงรถติดๆนี้ใช้คันนี้สบายเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์แล้วก็ทักมาหาเก๋ได้เลยเก๋ส่งรายละเอียดต่างๆให้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะคันนี้จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการชงด้วยซ้ำเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ ให้ทุกท่านดูก่อนเพื่อนเลยนะ คันนี้นะคะ 399,000 บาท ได้รถปี 2020 นะคะ แล้วเลขไมล์อยู่ที่ 70,000 เท่านั้นนะคะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะ มาดูด้านหน้าของตัวรถโคมไฟสวยๆ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆนะคะกันชนไม่มีร่องรอยการถูกชนเช่นกันนะคะ โลโก้ Honda ยังอยู่ครบๆนะคะ เป็นสีโครเมียมให้มาแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ให้พาดูโครงสร้างกันนะ ว่ารถที่เรานำเข้ามาไม่มีร่องรอยถูกชนนิดหน่อยก็ไม่มีนะคะ เพราะเราคัดรถเกรด A มาให้นะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยปุบุ๋มใดๆนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆด้วยนะคะ และกระจกรถทุกบานยังเป็นกระจกเดิมจาก Honda ด้วยนะคะ มั่นใจได้นะคะ ข้อสังเกตการสังเกตรถยนต์มือสองนะคะ จุดไหนบ้างที่สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนมา กระจกรถเช่นกันนะคะสามารถสังเกตที่กระจกรถได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นกระจกเดิมๆโลโก้ Honda อยู่ครบๆแบบนี้ แสดงว่าไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน เขาจะมี part อะไหล่ของเขาอยู่นะคะ ส่วนตัวล้อนะคะได้เป็นล้อเดิมนะคะล้อกระทะเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะคันนี้ส่วนยางเดี๋ยวเกดดูรายละเอียดของปีให้นะคะ ถ้าเป็นยางปีเก่าก็จะเปลี่ยนให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวเดียวสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วกระจกรถทุกบานอย่างที่เกแจ้งนะคะ ยังเป็นของ Honda ทุกบานด้วย ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆแน่นอนนะคะ ส่วนด้านในนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ซอกหน้าตรงนี้หัวน็อตเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเกาใด ๆนะคะ ส่วนด้านในของฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะคะ คอนโซลหน้าถือว่ากว้างขวาง แล้วก็ให้ความสะอาดสะอ้านมากๆ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้พร้อมขายนะคะ จะรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะ คันนี้นะคะคือออกแบบมาดีนะคะ ออกแบบรองรับสรีระได้ดีนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 นะคะ แต่ว่า ได้เป็นเครื่องยนต์ turbo แรงเหลือๆแน่นอนนะคะ เป็น Ecocar ที่ยอดนิยมเช่นกันสำหรับ Honda City 1.0S นะคะ เครื่องยนต์ turbo ปี 2020 แล้วฝั่งผู้โดยสารกว้างขวางมาก ไม่ต้องงอเข่างอขาเลยนะคะ ไม่ต้องงอเข่างอขาเลย สามารถนั่งกันสบายๆได้เลยนะคะ ไม่แออัดแน่นอน ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาสุดคุ้มมากๆ 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ รายได้อยู่ที่ 15,000 บาท ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ แล้วคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.29 เท่านั้น นี่คือดอกเบี้ยรถมือ 2 นะคะ มั่นใจได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอน เพราะว่าศูนย์รถยนต์ของเรานะคะ เต็นท์เพชรยนต์เขาจะมีมาตรฐานมีไฟแนนซ์รองรับเยอะนะคะ สมมติว่าพี่จัดไฟแนนซ์กับฝั่งนี้ไม่ผ่าน เราก็มีไฟแนนซ์รองรับมีทางออกให้เลือกหลายทางนะคะ คันนี้ Honda City 1.0S เครื่องยนต์ turbo นะคะ ใครสนใจหรือหาใช้งานอยู่ประหยัดน้ำมันเหมาะมากๆกับน้องน้องใหม่ๆนะคะ เป็นนักศึกษาหรือว่าจบใหม่นะคะทำงานเพิ่งทำงาน คันนี้เก๋แนะนำเลยนะ เพราะว่าเป็นรถคันแรกที่มีความประหยัดแล้วก็ขับคล่องตัวนะคะ กระจกด้านหลังเขาก็ไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะ นี่นะคะ ไม่ได้ปล่อยรถไปแบบนี้แน่นอนนะคะ นี่เป็นสภาพของรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ออปชันต่างๆ ให้มาเยอะเช่นกันนะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้พร้อมเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับกันสบายๆนะคะ เครื่องเล่นวิทยุได้เป็นเครื่องเล่น CD AM FM ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แอร์ manual มา เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ยังไงก็ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้ปรึกษาในเรื่องการออกรถ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติม แจ้งกันได้เลยนะคะ รถเข้ามาใหม่วันนี้พาดูก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวส่วนถัดไปเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะ เปิดนี้ ไปดูกันเลย มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลย ถือว่าห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันใด ๆ มั่นใจได้นะคะ หัวน็อตเดิมๆทั้งหมดเม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ บ่งบอกได้นะคะ อย่างที่เก๋บอกคือ ไม่มีร่องรอยการถูกชนมาแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูความเดิมๆนะคะมอกยังอยู่ครบๆเลยนะคะ นี่คือเป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ ให้ดูหัวน็อตนี่นะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มานะคะ มั่นใจได้นะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์เราจะเน้นแต่รถเกรด A มาให้นะคะ นี่แผ่นเพจต่างๆ ยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ เลขจัสซีต่างๆ ตรงกันแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะปรึกษาเก๋ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกรถหรือว่า การจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมากรุงเทพเพราะว่าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ ใครหารถใช้งานนะคะ ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเกดแนะนำเลยคันนี้สุดคุ้มแน่นอนประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000นะคะ เพราะว่าราคาป้ายแดงอยู่ที่ 599,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้รถในราคา 399,000 บาทเท่านั้นได้เป็นรถปี 2020 ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์สามารถจัดยอดเต็มได้เลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ รายได้อยู่ที่ 15,000 บาทออกคนเดียวเลยไม่ต้องค้ำนะคะ รถคันนี้มีความประหยัดน้ำมันแน่นอน 23.3 โลลิตรเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ turbo ด้วย ถ้าสนใจคันนี้ปรึกษาเกได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกส่งข้อมูลต่างๆให้นะคะ เราจะมอบแต่ความสุดคุ้มให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพนะคะ ก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะตามไปนะ อยากได้อยากจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้รีบปรึกษาเก๋ด่วนเลย เพราะว่าราคาสุดคุ้มมากๆ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ หลังการขายยังมี warranty ให้หลังการขายด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ เพราะว่าเราเน้นบริการด้วยใจแล้วก็ความจริงใจให้ลูกค้านั่นเองนะคะใครสนใจรีบโทรหาเก๋ด่วนที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะ วันนี้นะคะเก๋ต้องขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ วันนี้เก๋ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีรถสวยๆ ราคาพิเศษมาให้ชมกันอีกแน่นอนนะสวัสดีค่ะ